สวัสดีค่ะม่วยข้าวปลูกนะคะ วันนี้เราพามาชมแปลงปกติเนี่ยเราจะพารีวิวข้าวเหลืองหรือว่าข้าวที่ออกรวงแล้วนะคะ แต่วันนี้เราพามารีวิวข้าวที่ต้องบอกว่าตีตารางแล้วปักดำนะคะ เพราะว่าด้วยเหตุผลเลยเรามีเมล็ดพันธุ์น้อยมาก อันนี้เป็นพื้นที่10ไร่นะคะ เป็นนาของเราเองค่ะ เป็นนาของเราเอง เราก็จะเห็นนี่นะคะ เดี๋ยว จะเห็นคนที่เขามาปักดำข้าวให้เรานะคะ เราใช้คนปักดำนี่ค่ะ ใช้คนปักดำแล้วด้วยเหตุผลฝนตกกลางคืน เราก็นี่ค่ะตัวคาดที่จะเป็นตัวตีตารางนะคะ คาดไปเพื่อที่เราจะปักดำเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ให้ดูต้นข้าวที่เขา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้าวที่เขาหยอดเป็นก้าหลุมนะคะ ก้าหลุม หลุมละประมาณ 4-5 ต้นนะคะ เราได้ข้าวมาน้อยมาก อันนี้เป็นก้ากข95ของแท้นะคะ อายุ 95 วันค่ะ เป็นข้าวมีคอรวงเล็กน้อย ข้าวนี้จะเก็บเกี่ยวประมาณสิ้นปี 65 นี้นะคะ อันนี้เราปักดำไปแล้ว2ไร่ที่น้ำแห้งแล้ว แต่น้ำที่ยังไม่แห้งก็มี เราก็ต้องเจออุปสรรคเหมือนกันค่ะ เจออุปสรรคที่ปั๊มที่เราปั๊มสูบน้ำออกเนี่ยเสีย เราก็กำลังให้น้องมาดูให้ค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่รออีก8ไร่นะคะ เพราะว่าคนดำเขาบอกเลยค่ะว่ามันจะไม่ดำไม่สวย แล้วก็ดำไปแล้วก้าจะลอยขึ้นมา ก็จะทำให้ก้าเสียหายอีก เดี๋ยวเรากลับมาดูนี่นะคะ ข้าว สวยงามค่ะ เพราะว่าคืออย่างนี้นะคะ จะพอปักดำไปแล้วข้าวต้นไม่ช้ำ ต้นไม่ช้ำ อันนี้เราใช้คนปักดำนะคะ ใช้คนปักดำ ดูค่ะ